แผ่นดินที่มีหลายชนเผ่า รวมกันเข้าเป็นไทยนคร แหล่งธรรมะธรรมชาติน่าสะออน เป็นกลุ่มเป็นก้อนย้อนมีวัฒนธรรม
สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวแท็คบ้านโคกคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็มากินเมนูนี่ครับ ยำปลาแซลมอนนะครับ นี่ครับ
ว้าว
บ่ได้กินโดนแล้ว คือสิแซ่บนะครับ
โอเค
ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปครับ บ่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วครับ ลงเป็นเกือบเป็นเดือนแล้วมั้งครับ บ่ได้ลงคลิปนะครับ บ่ค่อยมีเวลานะครับ มื้อนี้ก็มีเวลาก็มาถ่ายคลิปนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวแท็คแหน่เด้อครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้หลายๆ แหน่ มื้อนี้พามากินยำปลาแซลมอนครับ ช่วงเที่ยงๆ ครับ อยู่บรรยากาศอยู่สวนคือเก่านะครับ อยู่สวนอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ลมหนาวครับ สงสัยสิหนาวนะครับ ลมหนาวหลาย เนี่ยครับ ช่วงบรรยากาศช่วงเที่ยงๆ ครับ ลมยังแฮงอยู่ครับ มาครับ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับมากินแซ่บๆ
โอเค
นำกันครับ เอาหลายบ่ได้ ฝากติดตามช่องบ่าวแท็คบ้านโคกแหน่เด้อ
โอเค
นี่ ยำปลาแซลมอนนะครับ ราดน้ำจิ้มแล้วครับ ราดน้ำจิ้มเลย มา ขออภัยในลมพัดหน่อยเด้อ อาจสิมีเสียงแทรกรบกวนนะครับพี่น้อง
โอเค
มาจวดนำกันครับ แซ่บๆ นำ มีผักหอม ผักแพว ผักกาดขาวคือเก่า ผักบ่ค่อยหลายปานใด สามอย่างมื้อนี้ มา แซ่บๆ นำกันครับ นี่ มื้อนี้ใส่ตะเขียบ ตะเกียบ ตะเกียบ <laughs> ผักตก ลมหนาวคักพี่น้อง ใส่ตะเขียบครับ นี่ ต้วยน้ำจิ้ม
ว้าว
ตามด้วยผัก ผักกาดครับ มาเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดอยากนำ มาจวดตอนนี้ ช่วงเที่ยงๆ บ่ได้กินข้าวครับ นะครับ บ่ได้กินโดนละแซ่บเด้ ใส่ผักกาดนะครับ ใส่มือ ผักจ้ำน้ำจิ้ม <laughs> ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ผักแพวครับ แกล้มปลาแซลมอน เคยมีอยู่บ่ <laughs> แซ่บอยู่ นี่มีปลาหมึกครับ แถมมา แถมมา <laughs> ตามด้วยผักหอม มา มา จวดพี่น้อง มา คำใหญ่ๆ เด้อนี่ ตอนใหญ่ๆ เลย มา จวดนำกันครับ บ่ได้กินนานแล้ว แซ่บๆๆ
ว้าว
น้ำจิ้มก็แซ่บนะครับ นี่ครับ หอมบั่วครับ ลมแฮงครับ ผมย้านกล้องมันล้มนะ <laughs> ลมเย็นครับ บรรยากาศดีครับ อยู่บ้านนอกเฮา ปลาหมึกลี้อยู่ไสน้อ นี่ครับ ปลาหมึก <laughs> มีอยู่สามสี่โตครับ แซ่บอยู่เด้ อยู่ใกล้บ่อกบ เลี้ยงกบครับ กับบ่อปลา บ่อกบพี่เขยครับ เพิ่นแล้ว <laughs> มาพี่น้อง เดี๋ยวนี้ เนื้อปลาสีส้ม ส้มแดงๆ ครับ หอมบั่ว นี่ครับ ใส่กับปลาหมึก มา เพื่อพี่น้องนำเด้อ ผู้ใดอยากมาจวดนำกัน โอ้ บ่ได้เอาน้ำมากินนำครับพี่น้อง เผ็ดขนาด เบิดบ่ล่ะ คือหลายแท้ล่ะ ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง เอาใจซ่อยหน่อยเด้อ โอ้ เผ็ด มาใส่กับปลาหมึกครับ สุดยอดเผ็ดเลยครับ มา จวดครับพี่น้อง ผมเอาน้ำจิ้มหมูมาใส่นะครับ ใส่หมูย่าง แซ่บอยู่ เข้ากันดีครับ สุดยอดเลย คำสุดท้ายครับ บ่ได้กินนาน แซ่บ ของแพงครับ
ว้าว
ครับผม ก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เผ็ดสุดยอดเลย ทั้งเผ็ด อุ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดนะครับ โอ้ บ่ได้กินดน บ่ได้กินปลาแซลมอนของแพง บ่ได้กินดน ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจั่งซี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวแท็กแหน่เด้อครับ ฝากติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมแหน่ครับ สิได้เฮ็ดคลิปต่อไป เพิ่งมาลงคลิปครับ <laughs> จักเฮ็ดหยังแหน่ บ่ค่อยว่างครับ ก็เลยเพิ่งมาถ่ายคลิปครับ เกือบเป็นเดือนแล้วมั้งครับ มาถ่ายนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าช่วงหน้าหนาวนะครับ อย่าลืมเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าบ่าวแท็กสิพาไปกินหยังครับ ถ้าฝากติดตามให้แหน่นะครับ หนาวครับ <laughs> ลมพัดแฮงครับ <laughs> กล้องส่ายเลย <laughs> ครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมติดตามเด้อ บ่าวแท็คบ้านโคก บ๊ายบาย สวัสดีครับ